บัตรคนจนเปิดลงทะเบียนรอบใหม่ ใครได้บ้าง มาฟังกันเลยค่ะ
ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว สามทีวี เอาไว้เลย อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว สามทีวี ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็ก ผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว สามทีวี ได้แล้วที่ ไลน์ แอดสามารถสแกน คิว อาร์ Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว สามทีวี หรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า แอท เจ็ดแปดสอง อี เอฟ แอล ยู แอล แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว สามทีวี ได้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับข่าว สามทีวี กันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะแอดมินก็จะมาอัปเดตข่าวนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านไหนนะคะ ที่ยังไม่เคยมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ตอนนี้นะคะแอดมินก็ได้รับข่าวสารนะคะ จากเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือเลยก็คือเว็บ Money Guru นะคะ ซึ่งเขาก็มีการคาดว่ารัฐบาลนะคะ ก็จะเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี้นะคะ ในราวเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ หลังจากที่เลื่อนออกมาจากเดิมนะคะ ที่จะลงทะเบียนในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านไหนนะคะ ที่สนใจจะลงทะเบียนบัตรคนจนในรอบนี้นะคะ ก็เตรียมตัวไว้ได้เลยนะคะ เพราะว่ารัฐเขาก็จะเตรียมเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่แล้วนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้ค่ะ ส่วนรายละเอียดนะคะ คุณสมบัติของผู้ที่สามารถลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่นี้ได้นะคะ จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาฟังพร้อมกันในคลิปนี้ได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับข่าวที่จะมาอัปเดตให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ทราบในวันนี้นะคะ ก็มีการอัปเดตแหล่งข่าวมาจากกระทรวงการคลังเลยนะคะ โดยก็มีการเปิดเผยว่าในเวลานี้ค่ะทางภาครัฐนะคะกำลังอยู่ระหว่างเตรียมเปิดลงทะเบียนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ หรือว่าบัตรคนจนรอบใหม่นั่นเอง โดยจะพิจารณารายได้ของครัวเรือนประกอบด้วยนะคะ ซึ่งครัวเรือนนี้นะคะก็จะประกอบไปด้วยรายได้ของสามีภรรยานะคะ แล้วก็บุตรรวมกัน เฉลี่ยออกมาค่ะต้องไม่เกิน หนึ่งจุดสอง แสนบาทต่อปีค่ะจากเดิมนะคะที่พิจารณาเป็นรายบุคคลนะคะ แล้วก็จะมีการให้สวัสดิการเพิ่มเติมด้วยค่ะ ซึ่งคาดว่านะคะจะเปิดลงทะเบียนได้ราวเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ค่ะ หลังจากที่เลื่อนออกมาจากเดิมนะคะ ที่จะลงทะเบียนในช่วงตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ค่ะโดยในเวลานี้นะคะผู้ที่มีบัตรคนจนนะคะเดิมจะได้รับการช่วยเหลือในส่วนของค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับอุปโภคบริโภคค่ะเช่นค่าน้ำประปานะคะค่าไฟฟ้าและส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มต่อคนค่ะ รายละเอียดนะคะที่เราได้รับที่ผ่านมานะคะก็จะมีดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรกนะคะเราก็ได้รับในเงินของค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นนะคะ ก็จะเป็นสินค้าเพื่อการศึกษานะคะจากร้านค้าธงฟ้าประชารัฐนะคะจำนวนสองร้อยแล้วก็สามร้อยบาทต่อเดือน อันนี้ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะคะซึ่งเงินก็เข้าในวันที่หนึ่งนะคะ ในของทุกเดือนที่ผ่านมานะคะส่วนข้อที่สองก็จะเป็น เงินค่าเดินทางนะคะรถโดยสารสาธารณะนะคะอันนี้ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้เช่นกัน ซึ่งเงินค่าเดินทางตรงนี้นะคะก็สามารถแบ่งออกเป็น หนึ่งค่ารถโดยสารที่เป็นรถเมล์นะคะหรือว่ารถไฟฟ้าค่ะอันนี้ก็จะให้อยู่ที่ห้าร้อยบาทต่อคนต่อเดือนนะคะรถไฟฟ้านะคะก็จะเป็นรถของรฟม.แล้วก็ บี ที เอส นะคะสามารถใช้ได้หมดเลย ซึ่งผู้ที่จะได้รับเงินค่ารถเมล์กับรถไฟฟ้านี้นะคะจะต้องเป็นผู้ที่มีบัตรคนจนที่ลงทะเบียนอยู่ในพื้นที่ของเขตกรุงเทพแล้วก็ จังหวัดปริมณฑลหกจังหวัดนะคะ ส่วนข้อที่สองนะคะก็จะเป็นค่าโดยสารรถบขสนะคะหรือว่ารถทัวร์ตรงนี้จะได้กันหมดทุกคนเลยนะคะได้คนละห้าร้อยบาทต่อคนต่อเดือนก็สามารถไปใช้สิทธิ์ได้นะคะโดยการนำบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็บัตรคนจนไปขอใช้สิทธิ์ได้ที่จุดขายตั๋วส่วนข้อสุดท้ายนะคะที่ได้รับเงินค่าเดินทางก็คือเป็นค่าโดยสารรถไฟตรงนี้ได้ทุกคนเช่นกันค่ะได้อยู่ที่ห้าร้อยบาทต่อคนต่อเดือนนะคะอ่านอกจาก ค่าซื้อสินค้าแล้วก็ค่าเดินทางแล้วนะคะ ผู้ที่มีบัตรคนจนนะคะก็จะได้รับเป็นเงินของค่าน้ำด้วยค่ะ ก็จะได้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะโดยเราจะต้องออกเงินค่าน้ำไปก่อนนะคะแล้วเงินก็จะโอนคืนมาในช่วงกลางเดือนของเดือนนั้นๆค่ะ ซึ่งผู้ที่จะได้ค่าน้ำฟรีหนึ่งร้อยบาทนี้นะคะจะต้องเป็นคนที่ใช้น้ำไม่เกินเกณฑ์ก็คือหนึ่งร้อยบาทแล้วก็จะต้องไปลงทะเบียนรับสิทธิ์ รับค่าน้ำฟรีตรงนี้ที่เว็บไซต์นะคะส่วนข้อที่สี่นะคะก็คือเงินค่าไฟฟรีนะคะสองร้อยสามสิบบาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ตรงนี้นะคะเราก็ต้องออกไปก่อนเหมือนกันแล้วเงินเขาก็จะโอนคืนมาในช่วงกลางเดือนค่ะจะต้องใช้ไฟไม่เกินเกณฑ์ก็คือไม่เกินสองร้อยสามสิบบาทต่อเดือนแล้วก็ไปลงทะเบียนใช้สิทธิ์นะคะที่เว็บไซต์ เช่นกันนะคะ ส่วนผู้สูงอายุนะคะที่มีบัตรคนจนนะคะ ช่วงที่ผ่านมานะคะผู้สูงอายุเหล่านี้ก็จะได้รับเงินอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะจนถึงหนึ่งร้อยบาทตามเกณฑ์รายได้ค่ะ โดยเงินก็มีการเข้าไปแล้วนะคะ ในวันที่ สิบห้า สิงหาคม หกสาม ที่ผ่านมาค่ะ ส่วนเกณฑ์นะคะ ก็คือผู้สูงอายุที่มีรายได้ ศูนย์ จนถึง สามหมื่น บาทต่อปี ก็จะได้รับเงินช่วยเหลือสูงอายุตรงนี้นะคะ เดือนละ หนึ่งร้อย บาท ส่วนผู้สูงอายุที่มีรายได้ สามหมื่นหนึ่ง บาทขึ้นไปจนถึง หนึ่งแสน บาทต่อปี ก็จะได้รับเงินช่วยเหลือสูงอายุตรงนี้เดือนละ ห้าสิบ บาท ตรงนี้สามารถกดเป็นเงินสดได้นั่นเอง แล้วก็ล่าสุดนะคะ ที่เป็นเงินพิเศษเพิ่มเข้ามา ห้าร้อย บาทค่ะ สำหรับซื้อของสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ ตรงนี้รูดซื้อสินค้าได้อย่างเดียวค่ะ ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะคะ โดยรัฐบาลก็จะจ่ายให้แก่ท่านที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนค่ะ โดยโอนให้แก่ผู้มีสิทธิ์ประมาณ สิบสี่ ล้านคนนะคะ โอนให้เดือนละ ห้าร้อย บาท เป็นระยะเวลา สาม เดือนตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมาจนถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็จะรับรวมกันนะคะ เป็นคนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ หนึ่งใบมีหนึ่งสิทธิ์เท่านั้นนะคะ รับเงิน หากไม่ใช้นะคะ หรือว่าใช้ไม่หมดในเดือนนั้น อันนี้ไม่สามารถสมทบในเดือนต่อไปได้นะคะ ผู้ที่ได้รับเงินพิเศษ ห้าร้อย บาทนี้นะคะ จะไม่สามารถใช้ร่วมกับมาตรการคนละครึ่งได้นะคะ ก็สามารถนำเงินนี้นะคะ ไปใช้จ่ายในการซื้อของใช้ที่จำเป็นในการดำรงชีพค่ะ ใช้รูดซื้อสินค้านะคะ จากร้านค้าธงฟ้าประชารัฐค่ะ หรือว่าร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ โดยไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะคะ ต้องใช้บัตรรูดเท่านั้นค่ะค่ะ โดยสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะคะ หรือว่า สสช.ค่ะ โดยจินางกูลโรจนนันท์ค่ะ รองเลขาธิการ สสช.ก็มีการเปิดเผย รายงานสถานการณ์ความยากจนและเหลื่อมล้ำในปี สองห้าหกสอง นะคะ ก็พบว่าสัดส่วนคนยากจนนะคะ ลดลงจาก เก้าจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาอยู่ที่ หกจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ คนจน สี่จุดสาม ล้านคนนะคะ จาก หกจุดเจ็ด ล้านคนในปีก่อนหน้านี้นะคะ ดังนั้นเมื่อพิจารณาแนวโน้มของความยากจนในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน สัดส่วนและจำนวนคนจนนะคะ มีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะ จาก ยี่สิบห้าจุดแปด ล้านคนนะคะ หรือคิดเป็น สามสิบแปดจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ ในปี สี่หนึ่ง ก็เหลือเพียง สิบเอ็ดจุดหก ล้านคนนะคะ หรือ สิบเจ็ดจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ในปี ห้าสอง ค่ะ และลดลงเหลือ สี่จุดสาม ล้านคนนะคะ หรือ หกจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ในปี หกสอง ทั้งนี้นะคะ สถานการณ์ความยากจนในระยะ ห้า ปีหลังปี ห้าแปด จนถึง หกสอง นะคะ ก็มีการพบว่า สัดส่วนคนจนค่ะอยู่ในระดับต่ำไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ และมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น สอง ครั้งนะคะ ก็คือในปี ห้าเก้า ค่ะ จากผลกระทบของปัญหาภัยแล้ง แล้วก็ในปี หกหนึ่ง จากการชะลอตัวของเศรษฐกิจต่างประเทศนะคะ เงินบาทแข็งค่า และจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ลดลงนะคะ ซึ่งส่งผลสืบเนื่องต่อผู้มีรายได้น้อยค่ะ ทั้งนี้นะคะ การปรับตัวลดลงของคนจนในปี หกสอง สาเหตุสำคัญนะคะ เกิดจากโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ ซึ่งมีจุดประสงค์เพื่อช่วยเหลือกลุ่มผู้ที่มีรายได้น้อยโดยตรง ซึ่งในปี หกสอง นะคะ ก็มีผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ที่ สิบสี่จุดห้า ล้านคนค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ แม้สัดส่วนคนจนในปี หกสอง จะมีแนวโน้มลดลง แต่การรักษาระดับสัดส่วนคนจนให้อยู่ในระดับต่ำ ยังต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปค่ะ เนื่องจากในปี หกสาม นะคะ ประเทศไทยประสบกับภาวะวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะคะ หรือว่าโควิด สิบเก้า ซึ่งส่งผลกระทบอย่างรุนแรงค่ะ ต่อเศรษฐกิจและก็การจ้างงานเป็นวงกว้างเลย และยังมีความไม่แน่นอนนะคะ ว่าการแพร่ระบาดจะต่อเนื่องยาวนานแค่ไหนนะคะ ซึ่งอาจทำให้สถานการณ์ความยากจนในปี หกสาม กลับไปแย่ลงอีกครั้งค่ะ และนี่ก็คือความคืบหน้านะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ยังไม่เคยมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะคะ ยังไงก็เตรียมตัวเอาไว้เลยนะคะ ในเดือนธันวาคม หกสาม นี้ก็จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนรอบใหม่กันแน่นอนนะคะ พ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็ ติดตามข่าวสารกันเอาไว้นะคะ ว่าเขาจะเปิดให้ลงทะเบียนกันในวันไหนของเดือนธันวาคมนะคะ ถ้าเกิดว่ามี วันเปิดลงทะเบียนที่แน่นอนแล้วนะคะ เราก็จะรีบมาบอกให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ทราบในทันทีเลยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ ข่าว สามทีวี ก็ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านไปก่อนนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ เกี่ยวกับคลิปนี้นะคะ มีข้อสงสัยอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถ คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะหากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานข่าว สามทีวี กันเอาไว้เยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ข่าวสารดีๆแบบนี้นะคะ ให้กับพ่อแม่พี่น้องทางบ้านนะคะ ให้ได้รับรู้ข่าวสารนี้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะ หรือว่าเข้ามาดูแล้วแต่ยังไม่ได้กดติดตามเลยนะคะ ก็ขอฝากกดติดตามนะคะ กด subscribe นะคะ ช่องของเรานะคะ ให้กับพวกเราข่าว สามทีวี ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางหน้าเพจของ Facebook นะคะ หรือว่าช่องทาง YouTube ช่องทางนี้เลยนะคะ วันนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดค่ะ ทางเราก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องเอาไว้ด้วยนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ข่าว สามทีวี สวัสดีค่ะ
หากใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าข้อสงสัยก็สามารถเม้นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ทั้ง YouTube และก็ Facebook นะครับ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สามารถเม้นสอบถามคำถามปัญหาต่างๆ นานาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการได้รับเงินช้าหรือว่าไวนะครับ แนะนำอย่าทักข้อความไป ถ้าทักข้อความไปแล้วไม่มีทางตอบแน่นอนนะครับ เพราะว่าระบบข้อความของอ่าข่าว สามทีวี ทั้ง YouTube แล้วก็แชท Facebook ล่มนะครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเล่นทักกันไปวันหนึ่ง สองสามร้อยข้อความนะครับ มองไม่เห็นเลยนะครับ ขาวโพลนไปหมดเลย แนะนำให้เม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครรู้ก็สามารถช่วยมาเม้นตอบคำถามแล้วก็บอกเพื่อนหน่อยนะครับ ก็ช่วยๆกันเนาะนะครับ ข่าว สามทีวี ก็ตอบไม่ไหว คำถามของท่านจะถูกนำมารวมกันแล้วก็ตอบคำถามในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับคำถามที่พ่อแม่พี่น้องที่จะจะถามกันในคลิปนี้นะครับผม ข่าว สามทีวี นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ถ้าไม่อยากพลาด ก็ติดตามข่าว สามทีวี เอาไว้ดีๆนะครับ เช่น Facebook ก็ไปกดถูกใจเพจข่าว สามทีวี เอาไว้เลยนะครับผม แล้วก็ YouTube ก็อย่าลืมกดติดตามเพจข่าว สามทีวี เอาไว้เลยนะครับ เพื่อที่พ่อแม่พี่น้องจะไม่ได้พลาดโอกาสสิทธิต่างๆ นานานะครับ เช่น บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเยียวยา หรือว่าโครงการใหม่ๆของรัฐบาลที่เขาจะมีมาช่วยเหลือประชาชนนะครับ จะได้เป็นการบอกต่อกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรเงินอุดหนุนเด็ก หรือเป็นเงินช่วยภัยแล้ง เงินเด็กแรกเกิด เงินค่าเทอมลูกนะครับผม สุดท้ายนี้ข่าว สามทีวี ไม่มีอะไรจะขอมากมายครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่รับฟังรับชม ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยมีเงินมีทอง มีโชคมีลาภนะครับ อาจจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับ ไม่ที่หนึ่งก็ที่สองที่สามก็ยังดีนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังฟังตอนนี้ ขอให้พบเจอแต่ลาภลอยนะครับผม ได้เงินได้ทองเงินทองไหลมาเทมานะครับ ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ สาธุ อย่าลืมกดติดตามช่องข่าว สามทีวี ด้วยนะครับสำหรับนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ